สวัสดีครับ
นี่ก็ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
นั่นน่ะสิ เจอกันอีกแล้วกับไปให้ปัง แล้วตอนนี้ที่ไหนวะท่าเรือสะพานพุทธ
อ่า
ใช่ไหมข้างหลัง
ใช่มองตรงนี้เห็นสองสะพานเลยเราอยู่ระหว่างสองสะพาน
แดดแบบนี้ว่าจะพาเด็กๆขึ้นไปถ่ายรูปที่พันพุทธแบบคลาสสิกกันโหแล้วพวกมึงแต่งตัวมาคลาสสิกมากเลยเหี้ยเมื่อก่อนมันสามารถเปิดนี้ได้
อ่า
นึกภาพออกปะ
ใช่หรอ
แต่อันเนี้ยสร้างใหม่
มีอีกที่ที่เราจะไปกัน
อ๋อ
รู้ไหมที่ไหน
ที่
ปากคลองตลาด ต้องเราจะไปที่ที่แบบว่ามีดอกไม้เยอะๆ เราจะไปดูว่ามันจะมีที่ถ่ายรูปไหนที่มันมันแบบว่า street fashion บ้าง ไป
ไป
ไปหาที่ถ่ายรูปกัน
ลองดู แต่ก่อนอื่นเนี่ยโดดน้ำเลย
ไม่ไม่ไปแล้วดิวะ
ก็ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยากันนะครับ
มาดูกันว่าแดดขนาดเนี้ย เราจะได้รูปอะไรมาบ้าง
มึงแต่งชุดเหมือนหนูหิน
ก็ ไปปะ
ก็เราจะลองใช้บ้องข้าวหลามถ่าย
สุดๆไปเลย ไป
โอเคไป
เขาห้ามขึ้นเขาห้ามขึ้นเดี๋ยวร่วงลงไป
เราก็จะใช้ เจ็ดสิบสองร้อย ของเราซูมเข้าไปใกล้ๆสัตว์ตัวนั้นมากที่สุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เราต้องหัดเรียนรู้ ของพฤติกรรมของสัตว์ตัวนี้ในการเลียนเสียงสัตว์ เราต้องเงียบๆไว้นะครับไม่งั้นสัตว์ตัวผู้ที่เป็นตัวลูกเนี่ยจะตื่นถ้าตื่นเนี่ยเราจะไม่สามารถได้รูป portrait ที่ดีนะครับ เราต้องเลียนแบบท่าทางการเดินด้วยนะครับ
ที่สะพานไม่ที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับก็ถือว่าวิวสวยใช้ได้เลยครับ
สวนลอยฟ้า ใช่เหมาะกับการถ่ายรูปเลย แต่ไม่ใช่เวลาเนี้ย ไปต่อเลย ที่ไหนต่อ ที่ไหนต่อ
เราจะไปสะพานพุทธสะพานที่มีความคลาสสิก
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สะพานพุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปถ่ายสวนลอยฟ้าเจ้าพระยามานะครับ
ห่างกันไม่ไกลเดินได้ ใช่
แต่อย่าเดินเลยถ้าถ้าท่านเลือกได้
เออแต่อย่าเดิน
ดูซิว่าเราจะรอดมันเปล่า
ครับ
ไม่ได้หมายความว่ารูปรอดนะหมายว่าเราสามคนเนี่ย
เราเนี่ยจะรอดอยู่ไหม
จะเป็นลมแดด
จะรอดกลับไปเปล่าไอ้เหี้ย
เออ ไป
ปากคลองเนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันเป็นตลาดขนส่งมันดูท่าจะวุ่นวาย
อ่า
แต่จะพาเดินไปทางนี้
อ่า
มันจะเป็นคล้ายๆแบบโกดัง
อ่า
มีทางโน่นนั่นซึ่งถ้าเข้าไปลึกๆก็จะเป็นยอดยอดพี่ยอดพิมานยอดพิมายเนาะ
อ่าโอเคปะ
นี่คือลัง
อ่าฮะแล้ว
และนี่คือมึง
แล้ว
และมึงก็จะไปยืนกับลัง
มันจะเท่ขึ้นไหม
กลายเป็นลังแพรว
ใช่
ส่วนเราอะเดินไปก่อนเลย
ในที่สุดก็ได้อะไรเท่ๆกับเขาบ้าง
หามองหาผู้ชายไป โอเคบูมเดี๋ยวได้ไหมแล้วทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ขออย่างนี้ปั่นปั่นด้านหนึ่งนะ ขอถอยไกลหน่อย หนึ่งสอง ตานี้เป็นตาของดอกไม้ให้คู่กับผู้หญิงดีกว่าเห็นเห็นดอกไม้ปะ
อืม อ๋อ เห็น
มึงไปทำไงให้สวยกว่าดอกไม้
อุ้ยอยู่นิ่งๆก็สวยแล้ว วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ร้อนเหนื่อยแต่ก็มันช่วงหลังเนี่ยมันมือ
ใช่ เออเออเออสนุกแต่ร้อน
รู้สึกว่ามัน
เราก็มาจบสุดท้ายที่ปากคลองตลาด มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก เพราะว่ามีดอกไม้สวยๆเยอะ
อืม ครับ
แล้วพอมันแบบเอาอะไรมาก็เข้าหมดอ่ะ เอออย่าลืมกดติดตามช่อง
อืม สัสรอ
และอย่าลืมติดตามรายการ
ไปให้ปัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ตรง นี่
แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน
ไม่รู้
ใช่กระดิ่งด้วย
ไม่รู้กูไม่เล่นแล้วเดี๋ยวผิดไอ้เหี้ย
เจอกันเทปหน้า
ครับ
บ๊ายบาย